สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ตอนนี้กะเวทีครับ 99% แล้ว คือดอก
โยกกันโยกเลยลงเลยเด้
ไหนเท
ตรงมาเลยตรงมาเลย
เดี๋ยว มันต้องหักขวาออกไปอ่ะ เดี๋ยวจอดนี่ก่อน จอดนี่ก่อน จอดนี่ก่อน
เขาเลยเหรอ
มันมาติดดอกเลี้ยงติดน่ะแต่ว่าหม่องเจ้าสิจอดน่ะมันอยู่นี่พอดี
ถอยออกมาพี่เลย
ถอยหลังมา จะถอยหลังมาปั๊บเป็นวะ เนี่ยจะเบิ่งเปรียบเทียบเวทีกับ รถ มัน ดากมันเบะออก จะต้องชี้ แนบไปหันหน้าไปพุ่นจังหน่อยหันหน้าไปทางขวา
พุ่งออกมาค่อยเขาไม่เดี๋ยว
แม่ถอยออกมาเลยถอยออกมาเลย ทางหน้ามันเป็นบวกน้ำ ถอยเงาเลย พอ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  รถมันต้องหันหน้ามาทางขวาแล้วก็เจ้าหักไส้ถอยดาบอีก แล้วก็เดินหน้าเดียวผมจะเบิ่งให้ว่ามันตรงก็ตรง พอกันพอกัน ไปเบิ่งเราไปเบิ่งหุ่นกัน กำลังลิง
เอาร่องกลางนั้นมันสิห่างบ่
ความห่างแต่
ให้ล้อซ้ายเหยียบร่องกลาง
บ่ แต่ว่าตอนนี้มันตรงแล้วดิ
เอาละครับล้อข้างซ้ายมันอยู่ร่องกลางพอดี ร่องกลางร่องที่เราเหยียบมันนี่
เดินซ้ายเดินหน้าซ้าย เดินหน้าซ้าย ไม่ต้องเดินไปสุดนะ
เดินหน้าหักซ้ายไปหน่อยนึงอย่าเพิ่งเดินไปสุด เดินตั้งร่องให้รถตรงๆก่อน เอาโอเคเลย ตรงไปเลย เนี่ยเอาไปลงหนองเก่าอีก
ขึ้นล้อขึ้นล้อไปเลยหักขวาหักขวา ขวาอีกขวาอีกขวาอีก มันเบะออกทางพี่เด้ไอเดี๋ยว
เอามีเหมือนกัน
นี่แหละคือหมองมันแท้
แต่มามันเบะออกคือเก่าดิ ว่าพื้นน่ะ
แต่ทีนี้มันลงมาได้ฟัง เป็นรองหน้าพามันอยู่เลย ต้องเดินหน้าเข้าไปอีก
เดินหน้าหักขวาก็ได้
เดี๋ยวไปดู
นี่เจอของแท้
ลม นี่งานงอก
เดินหน้าหักขวาเด้อ มึงนั่งขังนะ
ไป
เอานี่ละนี่ละ ได้แล้วได้แล้ว
ได้เดี๋ยว สร้างอีกความบริดี มันนี่มันออกกับพุ่งออกไปพุ่งเลยบาทเนี่ย
เออนี่ ได้การ
แต่ว่ากดแบบนี้กดที่เก็บลงสูงอยู่เลยวะ
<laughs>
มือละกวาดมือละกวาดเห็นไหมอยู่ในนี่ไหมกดแบบนี้
เอาขอบีอีกหน่อยป่ะเดี๋ยวมาเลี้ยงมึงเอาขอบีอีกหน่อยป่ะ
ได้อยู่
ตอนนี้มันเสมอกับอันนั่งร้านพอดี
นี่แหละ
พอเวลาลงตู่มันดิ
หลังหมดลงหลังนั่น
โอ้แต่
เราต้องรู้หรอมา เดี๋ยวกินได้หลายวันไหนกันเลย เดี๋ยวกินได้หลายวัน
ขุดขุด มันมินมันมิน ทางเดียวขุด <laughs> เอา บ่มีลงก่อนเดี๋ยวลืมข้าวอ่ะ ครับ กีฬาย้ำว่างครับ กีฬาย้ำว่างของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ตีบัลเล่ครับผม มันผู้ชายก็ตี นี่ครับตีวอลเลย์ ออกกำลังกาย ยามว่างนะครับ เสร็จไรรถลำโพงเขาจอดเดียวคันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวคันหนึ่งครับคันหนึ่งคันนั้นก็จอหนาแล้ว ครับกับประมาณนี้ครับ เริ่ม ลงอุปกรณ์ของแสงสีเสียงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับ แรงนี้ครับ พี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับ118 บาทนะครับมือ1วันนะครับมือแล้วก็เป็นมือสุดท้ายแล้วนะครับ ฝากพี่น้องนะครับทักไปได้ที่สาวน้อยเยี่ยมก่อน ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ